5,000 ครั้งต่อปี
ผมไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยครับ
วันหนึ่งคุณกี่ครั้งครับคุณติ๊ก
ส่วนใหญ่แล้วชีวิตผมที่เดินอยู่ในป่านะครับ
ครับ
ห้องน้ำแทบไม่ได้ใช้เลย
ตรงนั้น
ครับ
ก็คือทุกที่คือห้องน้ำของคุณนะ
อ๋อครับครับ
รวมเกินนะ
ตอนนี้จากข้อมูลเท่าไหร่3 ถึง 8 ครั้ง
3-8 ครั้งต่อวันนะครับ
ครับ
พี่รู้แมนใช้
ความจริงก็อาจจะมากกว่านั้นนะ
รวม เกิน8 ครั้งถ้ายิ่งอยู่ในสตูดิโอมันจะเกินนะเพราะมัน
เกินนะครับ
อืม
เย็น
อืม
อากาศเย็นมันก็เลยทำให้เราเข้าห้องน้ำบ่อย
อ๋อบ่อยนะครับ
ใช่ใช่
แต่ในโรงเรียนน้องๆก็น่าจะเข้าบ่อยเพราะว่าเขาอยู่นั่นทั้งวัน
เด็กๆน่าจะเนี่ยอยู่ในประมาณนี้ได้เพราะว่าน้องๆก็จะวิ่งเล่นอาจจะเหนื่อยแล้วก็วิ่งดื่มน้ำทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะถึง8 ครั้ง
ครับ
แต่ของรู้แบบบางครั้งจะเกิน8ไง
แล้วครับพี่วันไหนที่แบบกินอะไรแปลกๆไปหรือเปล่าครับพี่
โอ้ <laughs> อันนั้นไม่ใช่ไม่ถึงแบบมันเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อติ๊กว่าน้องๆสมัยนี้ในแต่ละวัน
ครับผม
7-8 ชั่วโมงในโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาเข้าห้องน้ำกันโดยเฉลี่ยต่อคนเนี่ยถึงไหม
ครับ ครับ ผมว่าถึงนะครับ
นะ
อืม
ถึงถ้าเกิดว่าเรานึกย้อนไปสมัยที่เราเรียนหนังสือเนี่ยครับก็ทุกเบรกทุกพักทุกพอเวลาเปลี่ยนคาบ
น่าจะถึง ค่ะ
อืมอืม
ชั่วโมงหรือ คาบต่อไปอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องแวะเข้าห้องน้ำละ
อืม
หรือบางที
เออ
ใช่ไหมครับ
ง่วงๆขี้เกียจขี้เกียจก็จะขออนุญาตเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
ใช่แวะเข้าห้องน้ำอาจจะไป แต่งผมหวีผมหรืออะไรเงี้ยไปนั่ง
ตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอ
อันนั้นนับได้ไหมอ่ะไม่มันต้องนับได้ไหมอ่ะอันนั้นอ่ะ
ห้องหนังสือในห้องน้ำอะไรเงี้ย ครับ บางทีอาจจะแบบต้องการสมาธิมากๆเราก็เข้าห้องน้ำไป
ครับ
อ่านดูว่าเดี๋ยวสอบต่อไปวิชาอะไร
อันด้วย
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอครับ
แล้วก็ดูว่า ครับใช่ครับ
โอ้ยมัน
ห้องน้ำคือทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ทำไมมันหล่อขนาดนี้นะคุณติ๊กครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดน้องๆใช้กันเยอะขนาดนั้นคือต่อวันและต่อคนนะครับแสดงว่าการที่จะให้ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำในโรงเรียนเนี่ยสะอาดเหมือนใหม่ได้ตลอดเวลามันจะค่อนข้างยากต้องขออนุญาตถามคุณพิมพันธ์นะครับว่าตอนนี้คือปกติห้องน้ำโรงเรียนเนี่ยเขาก็มีวิธีการทำความสะอาดอยู่แล้วแต่ตอนนี้มาตรฐานอนามัยของห้องน้ำสาธารณะรวมไปถึงโรงเรียนต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ขณะนี้นะคะเรามีเกณฑ์มาตรฐาน HAS นะคะที่เราเรียกว่าเกณฑ์ HAS ก็คือ HAS มาจากคำว่า HAS นะคะH หมายถึง healthy ก็คือเรื่องของความสะอาด
ครับ
การมีสุขอนามัยที่ดีนะคะ A มาจาก accessibility หมายถึงว่าทุกกลุ่มวัยสามารถเข้าถึงบริการ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการนะคะสามารถที่จะเข้าไปใช้ส้วมนี้ได้นะคะแล้วก็
ครับ ครับ
S คือ safety ก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะหมายความว่าไม่เป็นแหล่งซ่องสุมอบายมุขนะคะหรือว่า
อื ม
ผู้สูงอายุเข้าส้วมแล้วก็จะเกิดการลื่นหกล้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าจากสถิติเนี่ยเราพบว่าผู้สูงอายุเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยบางครั้งอาจจะเกิดอาการหน้ามืดนะคะแล้วก็อาจจะประสบอุบัติเหตุได้ค่ะ
ครับ แล้วอย่างนี้มีมาตรฐานที่ชัดเจนว่า SAS อย่างนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขมีการควบคุมดูแลยังไงคือให้ทุกที่เลยก็ว่าได้ให้ได้มาตรฐานนี้ครับ
ตรงนี้เราจะมีโครงการนะคะเป็นโครงการพัฒนาเรียกว่าชื่อโครงการพัฒนาส้วมสาธารณะไทยนะ
ครับ
ซึ่งเราดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2549 นะคะแล้วก็มีการประกวดส้วมในโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะรณรงค์ส่งเสริมให้ทางโรงเรีย เนี่ยพัฒนาส้วมให้สะอาดถูกสุขอนามัยได้เกณฑ์มาตรฐาน HAS นะคะแล้วเราก็ค่ะก็มีทำทั่วประเทศทุกๆโรงเรียนนะคะแล้วก็
อืม
มีรางวัลมอบให้สำหรับ โรงเรียนที่ สามารถปรับปรุงพัฒนาส้วมได้ตามเกณฑ์มาตรฐานนะคะแล้วก็มีการเชิดชูเกียรติแล้วก็ถ้าโรงเรียนที่ดีเราก็มีการประกวดเป็นสุดยอดส้วมนะคะ
ครับ ซึ่งจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ฟังจากคุณพิมพันธ์แล้วสังเกตได้นะครับว่าจริงไม่ได้ละเลยนะครับและอีกหนึ่งความช่วยเหลือซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้แล้วก็เริ่มจริงๆก็คือวันที่1เดือนหน้านะครับนั่นก็คือเราจะมาช่วยกันดูแลเรื่องของงบประมาณในการดูแลปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมห้องน้ำให้ใช้งานได้ดีในโรงเรียนต่างๆด้วยกับเป็ดมิสเตอร์มัสเซิลของเรานั่นเองนะครับ คุณพิมพันธ์ครับ อยากจะบอกอะไรถึงสื่อไหมครับสำหรับ